ข้อแตกต่างนี่กล่องเสียงก็มีนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งการเลี้ยงกบอีกค่ะ เป็นการเลี้ยงกบแบบไทบ้านค่ะ ประหยัดเนาะ อ่า ต้นทุนบ่หลาย เลี้ยงไว้กินค่ะ เหลือกินก็จั่งขายค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง อ่า ฟาร์มนะคะ เลี้ยงกบของ
บ่มีอุ้ยได้ขายอยู่บ่ช่วง
แม่กองค่ะ แม่กองเพิ่นก็เป็นต้นตำรับของบ้านโคกเจริญเลย เพิ่นเลี้ยงกบเลี้ยงบ่เคยทิ้งเลยค่ะ จากการเลี้ยงปกติคือ อ่า เลี้ยงไว้กินค่ะ เอาไปเอามารู้เทคนิครู้หยังก็มีความชำนาญเชี่ยวชาญ แล้วก็สามารถเลี้ยงค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สามารถเลี้ยงขายตลอดปีค่ะ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบจำหน่าย มีลูกอ๊อดบ่ว่าจะเป็นเขียดน้อยพร้อม โตเต็มวัยก็หลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงแบบง่ายง่ายค่ะพี่น้อง เออ บ่ได้ลงทุนหลายอิหยังเดะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่สิหัดเลี้ยง อ่า บ่ต้องไปลงทุนหลายค่ะ เฮ็ดตามเพิ่นเลยเนาะ ค่ะ สำหรับคอกกบเนาะ สำคัญเลย อันนี้บ่ได้ขุดดินเดะพี่น้อง เพิ่นเอาผ้าเขียวเราค่ะมาหยิบต่อกันกับผ้ายางดำเนาะ หยิบขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อ่า ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราอยากใช้น้ำหลายช่วงที่มันเป็นลูกอ๊อดอยู่หรือเป็นโตเต็มวัยซึ่งเขาต้องการน้ำนี่ก็ยกขึ้น ดึงผ้าขึ้นให้มันสูงขึ้นค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ทุกบ่อเลยค่ะ เวลาสิเปลี่ยนน้ำเฮ็ดจั่งใดก็เอาผ้าหย่อนลงค่ะ แล้วก็น้ำจะไหลออกเลย คือง่ายสะดวกค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้เด้อ คือเอาผ้าเขียวเรามาหยิบค่ะ หยิบต่อใส่กันกับผ้ายางดำเราเลย แล้วก็แบบนี้เลยนะคะ แบบประหยัดดีค่ะ ประหยัดแล้วก็บ่เสียเวลาไปขุดหลุมขุดหยัง สามารถไป เอ่อ เฮ็ดไว้ตรงใดก็ได้ค่ะ ในสวนหลังบ้านเรา ตอนนี้เพิ่นก็ใช้สวนหลังบ้านเพิ่นค่ะ เป็นประโยชน์คือหยังค่ะพี่น้อง ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นลูกอ๊อดเนาะ เพิ่นมีทุกวัยเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นผสมพันธุ์อยู่ตลอด และช่วงนี้ตั้งแต่เริ่มหน้าฝนมานี่ก็สามารถผสมพันธุ์กันได้ไปจนถึงช่วงเดือนกันยายนเลยค่ะ สำหรับแม่กบเนาะ เพิ่นก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างดีเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเพิ่นเด้อ สิลงเบอร์โทรไว้ให้อยู่เนาะ อันนี้เป็นบ่อลูกอ๊อดค่ะพี่น้อง เริ่มกินหัวอาหารแล้วนะคะ คราวเดียวก็จะมีขา มีอิหยังงอกออกมาแล้วเนาะ แต่ก็เขียดน้อยเพิ่น โอ๊ย แต่สะออนแรงค่ะ เพิ่นเลี้ยงจั่งซี้เลยค่ะ ถ้าเราอยากให้ อ่า มันก็บ่เหม็นค่ะ เพิ่นเลี้ยงแบบนี้มันก็บ่เหม็น เพราะว่าเพิ่นถ่ายน้ำอยู่ตลอดเนาะ แล้วก็ให้ผ้ายางเขามาเกาะไว้แหน่ มักเล่นน้ำ มักเป็นอยู่เทิงบกแหน่ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ หลายแรงค่ะ ตาสะออน แล้วก็บ่ค่อยตายนำค่ะ เพิ่นมีเทคนิค เพิ่นมีวิธี แล้วก็ที่สำคัญคืออย่า อย่าให้น้ำเขาเน่าค่ะ ต้องเปลี่ยนน้ำให้เขาดู๋ดู๋ นั่นก็จะช่วยเรื่องกบบ่ตายได้เช่นกัน อันนี้เพิ่นใช้สวนหลังบ้านเพิ่นนะคะ น้อยน้อยพื้นที่น้อยน้อยนี่เฮ็ดขึ้นเลย ปักเสาปักหยังนี่โอเคเลยค่ะ ใส่ผ้าเขียวเราแล้วก็หยิบแบบนี้เลยค่ะพี่น้องบ่เสียเวลาอิหยังเลยบ่ต้องขุดดินพร้อม อันนี้มีทุกพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ เขียดน้อย เพิ่นก็หลายค่ะ โอ้ ทางไกลทางไกลมาเอา เลาได้ขายตลอดทั้งปีเลยค่ะ เป็นรายได้เสริมที่ดีบักคักเลย แล้วก็บ่เสียเวลาอิหยังนะคะ แล้วก็บ่ใช้พื้นที่หลาย เราก็เลี้ยงไว้กินก่อนค่ะ กินได้นี่แสดงว่าเราก็สามารถเลี้ยง
เขาทั้งอัน
ขยายเติบโตได้เนาะสะออนค่ะ
กระนวลว่าสิมาเอาไปเฮ็ด
มาเบิ่งเด้อนี่
พ่อพันธุ์สิได้ได้ถุงมือเล่า
อ่าพิกัดบ้านโคกเจริญค่ะ เบอร์โทรลงไว้ให้แล้วเด้อ ถ้าสนใจติดต่อเพิ่น
ท่านได้ขาย
เพิ่นได้ขายตลอดเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าใกล้ไกลก็แวะเวียนมาขายตลอดทั้งปีเลยค่ะ เพราะว่า เพิ่นเพาะได้หลาย
เขาทั้งอัน
อันนี้เริ่มเป็นโตเต็มวัยแล้วอันนี้สิพามาเบิ่ง
กระนวลว่าสิมาเอาไปเฮ็ด พ่อพันธุ์
อ่า กบตัวผู้ค่ะ
เออ นี่ตัวผู้ นี่กล่องเสียงนี่ เวลามันห้องมันบ่
ทางนี้แม่นบ่นี่
แม่นกล่องเสียงสองข้างนะ
อ๋อ
แต่ตรงตรงตีนเขาก็สิมีเหนียวเหนียวเห็นบ่นะ ถ้าถ้าถ้ามันสิพร้อมสิโคมสิผสมพันธุ์เห็นเฮามือสอดจังซี่นี่ เขาสิรัดนี่รัดรัดแน่นเลย ตรงนี้ก็เหนียวเหนียว นี่ตรงข้างขาข้างหน้าจะเหนียวเหนียว
อืม
อืมลักษณะพ่อพันธุ์ ถ้าถ้าเป็นตัวแม่นี่ข้างก็สิลายปกติที่บ่มีกล่องเสียงตรงนี้
อ๋อ นี่
อืม
ยามฮ้อง
ห้องก็สิโค้งขึ้น
อืม โอ้
อืม ถ้ากบตัวเมียพร้อม ข้างท้องสิเป็นสากๆจังซี้ หยาๆ แสดงว่ามีไข่ใกล้แล้วเด้นี่แสดงว่าสิได้เอาลงพอดีเลยบ่ฮะเห็นบ่นะ ตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันบ่มีไข่ อาจจะมีอยู่แต่ว่าไข่อาจสิบ่ทันได้แก่ ข้อแตกต่างในกล่องเสียงบ่มีเห็นบ่นี่ เออ
ค่ะ จั่งใดเนาะพี่น้องเราอยากเลี้ยง พี่น้องสนใจใกล้ใกล้ไกลไกลก็แวะมาเบิ่งเด้อค่ะ บ่ได้ลงทุนอิหยังประหยัดดีค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบนี้กบบ่เหม็นบ่คาวเดะค่ะพี่น้อง คิดว่ามันจะเหม็นมันเป็นหยังบ่ บ่มีนะคะน้ำก็บ่ได้สกปรกอิหยังเลยเพราะฉะนั้นเป็นการเลี้ยงเพื่อหารายได้ก็ได้ค่ะ
เขาทั้งอัน กระนวลว่าสิมาเอาไปเฮ็ด พ่อพันธุ์ได้เลยถุงมือให้เรา
เลี้ยงไว้กินนี่ก็ โอ้
ท่านได้ขาย
กินแล้วก็บ่อึดบ่อยากพี่น้อง จะมีคนมาแวะเวียนมาซื้อไปเฮ็ดกับข้าวขายก็เยอะแยะ ค่ะ ก็ กราบขอบพระคุณค่ะที่รับชมรับฟังคลิปนี้เด้อ
เอาทั้งนั้น สนวนว่าสิมาเอา
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
พอพันก็ได้โอนให้เรา
เลี้ยงกบแบบง่ายๆ เลี้ยงแบบไทบ้าน เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุน และเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ มีกินบ่อดบ่อยาก เหลือกินจั่งค่อยขายค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็นำคลิปมาฝาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเนาะ
เขาไม่ปืนขายช่วง
ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดเข้าเบิ่งให้นำแหน่ค่ะ กราบขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ